بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะฮะที่ได้มีโอกาสให้เราท่านได้มีโอกาสพบกัน ในช่วงของเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้ และหวังว่าพวกเราทุกท่านก็คงจะขมักเขม้นในการทำกิจกรรมในเดือนรอมฎอนให้เป็นที่สมบูรณ์วันนี้ผมได้มีโอกาสที่จะมาเรียนแนะนำถึงโครงการใหญ่ของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยคือเรื่องของโครงการซะกาตปีนี้เราทำงานซะกาตมาทั้งสิ้นเนี่ยสิบเจ็ดปีแล้ว ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับสิ่งที่ผ่านพ้นมาตั้งแต่วันแรกที่ทำจาก ไม่เคยมีอะไรเลยและไม่เคยได้รับความน่าเชื่อถือเลย จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เราได้รับความเชื่อถือในเรื่องของกองทุนซะกาตค่อนข้างจะเป็นกองทุนที่ใหญ่ นะผมคิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดด้วยซ้ำไปเรามีเงินหมุนเวียนถึงประมาณ แปดถึงเก้า ล้านบาทปีที่แล้วที่ผ่านมาท่านพี่น้องที่เคารพครับกองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยเราตั้งเป้าหมาย นะที่จะ ทำงานเพื่อการพัฒนาเยาวชน ให้มีคุณภาพเข้าสู่สังคมมุสลิมและสังคมประเทศชาติให้คน มุสลิมของเราเนี่ยมีความรู้ความสามารถเท่าเทียมผู้อื่นเขาในสังคมดังนั้นกองทุนซะกาตของเราจึงมุ่งเน้นเอาสนับสนุนในเรื่องของการศึกษากับผู้ปกครองที่มีคุณสมบัติในการรับซะกาตเราก็มอบเงินซะกาตให้กับเขาเพื่อที่ให้เขาได้เอาเงินเหล่านี้ไปบำรุงการศึกษาในส่วนของลูกของเขาอินชาอัลลอฮ์ครับ เราก็หวังว่ากิจกรรมเหล่านี้คงจะเป็นที่ตอบรับของอัลเลาะห์ตะอาลาสู่จุดมุ่งหมายที่เราได้ตั้งไว้คือการพัฒนา เยาวชนของเราให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นในปีนี้เราตั้งเป้าทั้งสิ้นเนี่ยนะประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านบาทสิ่งหนึ่งที่เราคงจะต้องเพียรพยายามที่จะเรียนกับท่านพี่น้องว่าถ้าท่านใดที่มีซะกาตก็ขอได้โปรด นะนำพาซะกาตของท่าน ร่วมกับกองทุนซะกาตและมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยตามบัญชีที่เราได้ขึ้นให้ท่านดูเหล่านี้นะสิ่งหนึ่งที่ผมจะให้คำมั่นสัญญากับท่านทั้งหลายได้ว่าเงินซะกาตที่ท่านมอบมาให้กับเราเนี่ย เราจะต้องทำให้มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ตามเนียตของท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งใจที่จะร่วมกับกิจกรรมของกองทุนซะกาตของเราเพราะงั้นผมให้คำมั่นสัญญาว่าตราบใดที่เรายังอยู่ตรงนี้การปฏิบัติที่จะนำเงินของเราไปสู่หลักการศาสนาหลักการของซะกาตอย่างสมบูรณ์ ย่อมเกิดขึ้นแน่นอน และอีกภาคส่วนหนึ่งในส่วนของเรื่องการสนับสนุนการศึกษาของกองทุนซะกาต เรา มีกองทุนการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยคือระดับปริญญาตรีซึ่งเรียกว่าเป็นทุนต่อเนื่อง ในทุนต่อเนื่องเนี่ยเราจะคัดสรรจากเด็กที่มาขอรับทุนที่จะเข้าระดับอุดมศึกษานะเราเริ่มคัดตั้งแต่ปีหนึ่งเลย ผู้ใดที่มีคุณสมบัติคือหมายว่าหนึ่งเรียนดี สองจบตามหลักสูตรแน่นอน แล้วก็สามหลักสูตรที่เราพึงพอใจ ที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นในกับสังคมมุสลิม เป้าหมายก็คือให้เด็กเหล่านี้ได้มีโอกาสที่จะรับทุนการศึกษาทั้งหมดจากมูลนิธิเพื่อศูนย์กลาง ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอม ค่าหอพัก ค่าใช้จ่ายประจำวัน ในสิ่งเหล่านี้ ตอนนี้เราเข้าไปพัฒนาเด็กแล้วเนี่ยถึง สามสิบสอง คน และที่จบแล้วมีงานทำแล้วจาก สามสิบสอง คนประมาณ ยี่สิบ กว่าคนนะที่สำเร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้อยู่ในตลาดแรงงานและประสบความสำเร็จ โดยที่ว่ามีรายได้ผลตอบแทนที่ดี ผลการเรียนก็ดี ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ เด็กเราเกือบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับทุนจากมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางแล้วเนี่ย คนเหล่านี้สามารถที่จะจบและนำพาเอาความรู้ความสามารถของเขาสู่สังคม และยกฐานะของบ้านเขาให้พ้นจากผู้รับซะกาตมาเป็นผู้จ่ายซะกาตให้ได้ อันนี้ก็คือจุด คาดหวังของเรา ในส่วนเหล่านี้เป็นโครงการที่ดี แล้วเราก็จะพยายามพัฒนาเด็กเหล่านี้ให้เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม มีหลักการของศาสนา ปฏิบัติศาสนกิจอย่างเคร่งครัด และนำพาตัวเขาเองเนี่ยสู่สังคมที่กว้างขึ้น และเชิญชวนให้คน เข้ามารับซะกาตของมูลนิธิของเรามากยิ่งขึ้น ผมคาดหวังว่าเรื่องของซะกาตทั้งสองโครงการนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซะกาตที่จะกับนักเรียนนักศึกษาก็คงจะได้รับการตอบรับจากพี่น้องต้นด้วยดี แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานได้เลย แต่เงินซะกาตของเราไม่สามารถที่จะรวบรวมของจากท่านพี่น้องได้ เพราะงั้นผมฝากไว้นะว่าท่านใดที่ต้องการที่จะร่วมกันพัฒนาคนด้วยเงินซะกาตของท่านก็ขอได้โปรดนะนำซะกาตของท่านมอบให้กับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามประเทศไทย และในส่วนเหล่านี้ นะเงินซะกาตเหล่านี้ เราก็จะพยายามพัฒนาเยาวชนของเราเข้าสู่ตลาดแรงงานมากยิ่งขึ้นในเรื่องของผู้ที่ยากไร้ขัดสนเราไม่ได้ทิ้งนะฮะตอนนี้เราก็มีการออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องผู้ขัดสน ผู้ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆเนี่ยแต่ละสถานที่แต่ละชุมชนเราจะมีไปเยี่ยมเยียนเป็นประจำและในส่วนเหล่านี้ก็ ยังคงอยู่เพราะงั้นในเรื่องของซะกาตเราค่อนข้างจะดำเนินการที่ครบถ้วนผมก็ยังขอความกรุณาท่านพี่น้องนะในโอกาสแห่งเดือนรอมฎอนนี้เงินทองของท่านครบนิสอบแล้ว ก็อย่าลืมส่วนหนึ่ง นะมาร่วมกันพัฒนาเยาวชนของเราให้กับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยให้เราได้ดำเนินกิจกรรมในการสร้างสรรค์เยาวชนมุสลิมเข้าสู่สังคมที่มีคุณภาพนะแล้วก็ช่วยเหลือสังคม มุสลิมเราได้แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวเขายกระดับฐานะครอบครัวจากผู้ที่ขอรับซะกาตมาเป็นผู้ที่มอบซะกาตได้สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมยืนยันยืนยันว่าซะกาตของท่านจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราบริจาคทุกประการครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์